ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องโชคชะตาพยากรณ์ในวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าอีกเจ็ดวันนี้ เพื่อนๆจะได้ข่าวดีในเรื่องอะไรกันนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่าน แบบโดยรวมนะคะ อาจตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะสิ่งไหนดีก็เก็บเอาไว้สิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านเลยไปไม่ต้องไปใส่ใจนะคะขอให้ชม เพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะคะก่อนอื่นขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ วันนี้ขอ พลังงานตัวตน สิบใบนะคะ ขอพลังงานตัวตนของเพื่อนๆสิบใบเนาะว่าอีกเจ็ดวันนี้ จะมีข่าวดีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้าง มาเลยค่ะไพ่เหรียญ Queen of Pentacles The Moon Ten of Cups ไพ่เหรียญไพ่ถ้วย ไพ่ The High Priestess ไพ่ Major ไพ่ Major Arcana สองใบเลยนะ แล้วก็ไพ่ ห้าถ้วย ขออีกห้าใบนะคะเราอ่านอ่านไพ่ทีเดียวเลยเนาะวันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบการอ่านใหม่ ลองดู The Tower The Empress Major Arcana สี่ใบสามใบแล้วนะคะ Nine of Swords เมื่อกี้ไพ่ติด King of Cups แล้วก็ใบสุดท้าย ใบที่สิบไพ่ Eight of Pentacles ครบนะคะ วันนี้ตัวตน พลังงานตัวตนของเพื่อนๆ ดูไพ่สิบใบเลยเนาะอ่านสิบใบเลย อ่าสิบใบ Major ใบไพ่ Major Arcana ออกสี่ใบ มาดูความหมายกันนะคะ ไพ่ ไพ่อ่า Queen of Pentacles Queen of Pentacles เป็นตัวแทนของคนธาตุดินนะคะ ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึง ผู้หญิงที่มีความเป็นแม่สูงอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินไพ่เหรียญก็เป็นไพ่เกี่ยวกับการเงินเนาะ ดูแลผู้อื่นได้ดี อีกความหมายหนึ่ง ไพ่เหรียญเกี่ยวกับการเงินตอนนี้เพื่อนๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะกำลังดึงดูดการเงินเข้ามานะคะ The Moon The Moon อยู่ในไพ่กลุ่ม Major Arcana นะคะ The Moon สิ่งที่เพื่อนๆมีความกังวลความกลัว คือหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่เก็บซ่อนไว้อะที่เรายังไม่รู้ความไม่รู้ว่ามัน อ่า เป็นอะไรยังไงยังไม่รู้ มันจะถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะ สิ่งที่เป็นความลับ อะไรที่เป็นความลับ มันกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา Ten of Cups สิบถ้วย สิบถ้วยก็คือ อ่า ไพ่ถ้วย เอ่อ The Moon เป็นตัวแทนของคนราศีมีนนะคะ มีเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีมีน มาดูคลิปนี้ไหม อ่า ไพ่สิบถ้วยก็ ไพ่ถ้วยก็เป็นตัวแทนของคนธาตุน้ำนะคะ เมถุนตุลกุม ไพ่สิบถ้วย บ่งบอกถึง คนที่มีความสุข มีความสมสมหวัง ทุกอย่าง ที่พบที่เจอจะราบรื่นนะคะ The High Priestess ไพ่ใบนี้ก็อยู่ในกลุ่มของไพ่ Major Arcana นะคะ อืม ราชินีพระจันทร์ หรือ เทพธิดาผู้สามารถติดต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณและความจริงได้ เป็นคนมีเซนส์ ช่วงนี้อาจจะเซนส์เปิด เยอะขึ้น มีลางสังหรณ์แม่นยำ มีญาณหยั่งรู้ก็ได้นะคะ สังเกตตัวเองนะคะ และก็ ไพ่ ห้าถ้วย ไพ่ห้าถ้วย ความรู้สึกผิดหวัง ตอนนี้รู้สึกผิดหวัง รู้สึก ไม่ได้ดั่งใจทำอะไรแล้ว ไม่ได้ดั่งใจมีไหมคะ อาจจะเป็น เราทำ เราทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วเรารู้สึกว่า เรามีความหวังว่า อ่า มันน่าจะผ่านไปได้แล้วนะ มันนานแล้วนะ เราทำแบบเนี้ย ลักษณะเราทำแล้วมันบ่อยแล้ว มันน่าจะผ่านจุดนี้ไปได้สักที แต่มันก็ ยัง ยังไม่ผ่าน แต่เรา แต่ก็ยังคงมีความพยายามที่จะผ่าน จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหา หรือจุดที่เรากังวลนั้นไปให้ได้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความ ความผิดหวังนะคะ ความผิดหวัง ความเศร้า ความกังวล The Tower Tower ก็เป็นไพ่ในกลุ่มของไพ่ Major Arcana เช่นกัน อ่า บางสิ่งบางอย่างจะเกิดกับเพื่อนๆน่ะ จะเกิดแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ อาจจะเกิด ปุบปับฉับพลัน The The Empress The Empress ก็คือจักรพรรดินีเนาะจักรพรรดินีผู้ซึ่ง พร้อมไปด้วยความรู้ มีความเป็นผู้ให้ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย มีความเป็นแม่ มีบางอย่าง มีความเป็นแม่ค่ะ กำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นใหม่ๆ ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็ Knight of Knight of Swords ก็จะเป็นอัศวินดาบ อัศวินดาบก็จะเป็น สิ่งที่เพื่อนๆทำ ตัดสินใจไม่ได้ ไม่มีความชัดเจน ตอนนี้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำอย่างไร พร้อม ลุย พร้อมเดินไปข้างหน้าอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้เป้า เพื่อให้ถึงจุดหมายตามที่คิดไว้อะ King of Cups ราชาถ้วย อาจจะมี ก่อนหน้านี้ก็อาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนาะ อาจจะ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ การ การรู้สึกที่แบบว่า ความชอบ ความไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้คือ รับรู้ แล้วก็วางเฉย ยอมรับเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนอารมณ์ที่อยู่ จนอารมณ์ที่ไม่ดีที่มีอยู่ข้างในค่ะ ไม่สามารถทำอะไรตัวเอง ไม่ไม่สามารถทำอะไรเพื่อนๆได้เลย เพราะเราแค่รับรู้แล้วก็วางเฉย พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา เหมือน King of Cups นะคะ และใบสุดท้ายไพ่ Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงความตั้งใจ ความอดทน ความพยายามทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ จนทั้งที่มันก็เป็นสิ่งที่น่าเบื่อ และรู้ถึงผลลัพธ์ของสิ่งนั้นๆด้วย แต่ก็ยังตั้งใจทำ ตั้งใจฝึกฝน ตั้งใจด้วยความ มีความมานะอดทน ใส่ใจทำนะคะ อันนี้คือตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้เนาะ อืม ต่อไป มาดูกันค่ะว่า เจ็ดวันนี้ เพื่อนๆจะได้รับข่าวดีเรื่องอะไร ถ้า ตัวตน ที่เพื่อนๆที่ที่ให้ความหมายไปเมื่อกี้ มันตรงกับเพื่อนๆก็สามารถรับชมต่อ นะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็ อืม ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ต่อไปมาดูกันค่ะว่า อีกเจ็ดวันนี้เพื่อนๆจะ มีข่าวดีเรื่องอะไร ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่า เจ็ดวันนี้จะมีข่าวดีเรื่องอะไร ใบที่หนึ่ง หกเหรียญ ใบที่สอง The The Hierophant ใบที่สาม Page of Pentacles ใบที่สี่ เพจเก้าไม้ King of Pentacles Queen of Wands Eight of Swords Nine of Cups The Chariot Page of Wands ไพ่หกเหรียญ ไพ่หกเหรียญ เอ่อ เพื่อนๆเป็นคนใจดี ชอบ อ่า เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ เป็นคนชอบให้ชอบ อ่า ไม่หวัง ไม่หวังผลตอบแทน แล้วก็ The The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราช ไพ่พระสังฆราช เป็นผู้มีความรู้บ่งบอกถึงคนมีความรู้มีคุณธรรมเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ อธิบายไพ่แต่ละไพ่ก่อน อ่า แต่ละใบก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพูดสรุปทีเดียวรวมกันเนาะ Page of Pentacles อ่า ไพ่เหรียญ ไพ่เหรียญนี่ก็เป็นตัวแทนของคนธาตุดินนะ พฤษภ มังกรกันพฤษภ อืม แล้วก็ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ตัวแทนของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ มี แล้วก็มีอีก ก็คือเป็นไพ่ของ ธาตุไม้ เอ้ย ของไพ่ไม้ Nine of Wands อ่า Nine of Wands เป็นตัวแทนของธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ มี ถ้วยก็มี เหรียญก็มี ไม้ก็มี ดาบก็มีครบทุกธาตุเลยนะคะ ครบทุกธาตุเลยเนาะ อ่า ไพ่เก้าไม้ ไพ่เก้าไม้ก็ ผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ ทำสิ่งใดก็ อืม มัน มันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทำให้เกิดความท้อแท้ อืม ผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ เหนื่อยมามาก อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็ King of Pentacles นะคะ อันนี้เป็นราชาเหรียญ ราชาเหรียญที่มีความมั่นคง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทางสมบัติ อ่า ขออภัยนะคะ พอดีมีเสียงเด็ก อืม Queen of Wands Queen of Wands ก็เป็นราชินีไม้ เป็นผู้หญิงเก่ง มีความมุ่งมั่นทำอะไรมี passion อ่า Page of Swords Page of Swords ก็คือตอนนี้ทำอะไรอยู่รอความชัดเจน ไม่รู้ว่าทำอะไร แต่ว่ารอความชัดเจนที่ที่มันจะเกิดขึ้น เก้าถ้วยคือความมั่นคงทางสมบัติ แต่ยังไม่ครบสิบถ้วยก็รอการเติมเต็มให้มันครบสิบนะคะ The Chariot Chariot เป็น เกี่ยวกับการเดินทาง Page of Wands ก็ พร้อมผจญภัยออกเดินทางค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบดาบ นะคะ จบสิ้นจบแล้วสิ่งที่พบเจอมา ไม่ดีสิ่งไหน จบสิ้นลงแล้วนะคะ เจ็ดวันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใด นะคะ ทุกสิ่งที่ ที่ที่เพื่อนๆได้ ได้ได้ทำมาได้พบเจอมา มันอาจจะ ทำให้เกิดความ เจ็บปวด ความ เหนื่อย ความท้อแท้ ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เพื่อนได้ทำมาเพียรพยายามทำมานั้น มันเกิดผลนะคะ มันจะนำไปสู่ความสำเร็จทางด้าน ความมั่นคงทางด้านสมบัตินะคะ แล้วก็ สิ่งที่เพื่อนเพียรพยายามทำมานั้น มันยังนำไปสู่ การทำซ้ำๆบ่อยๆของเพื่อนนะคะ ทำทุกวัน ถึงแม้ว่า เหนื่อย ถึงแม้ว่าท้อ แต่สิ่งที่เพื่อนทำ นั้น มันจะนำมาซึ่ง ให้เพื่อนๆมีความชำนาญจน พัฒนาไปเป็นครูบาอาจารย์ได้ค่ะ ไม่รู้ว่าทำอะไรเนาะแต่ไพ่มันออกมาแบบนี้ก็อ่านอ่านตามหน้าไพ่นะคะ และ อีกอย่างคือ สิ่งที่ ทำให้เพื่อน ทุกข์ หรือมีความกังวลว่า ทำ ทำแล้วทำไมมันไม่ทำไมมันทำไมไม่จบสักทีทำไมทำไมมันถึง อ่า คิดว่าจะคิดว่าจะทำสำเร็จคิดว่าจบแต่มันไม่จบ ไพ่ใบนี้เป็นการ confirm ว่าสิ่งที่เพื่อนทำมาตอนนี้มันจบนะคะ ที่เพื่อนๆทำมาด้วยความเหนื่อยด้วยความยากลำบาก อ่ามีความกังวลว่าเมื่อไหร่มันจะจบมันจะสิ้นตอนนี้ไพ่ใบนี้ confirm ว่าจบนะคะไพ่สิบดาบคือจบสิ้นแล้ว และสิ่งที่เพื่อนได้เพียรทำมานั้น มันจะนำไปสู่ การเริ่มต้นงานนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง การเริ่มต้นงานใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆ ซึ่ง จะได้เดินทางนะคะจะมีการเดินทาง เดินทางเกี่ยวกับ เรื่องงานนะคะการเริ่มต้นใหม่นั้น จะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ และมันจะทำให้ มีความ มั่นคงทางด้านสมบัติ ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง ด้วยนะคะ อันนี้คือตามหน้าไพ่นะคะ อันนี้คือสรุปแล้ว เจ็ดวัน นี้ จะได้รับข่าวดีเรื่องใดบ้าง หนึ่งคือ เรื่องการเดินทาง เรื่องงาน การเดินทาง เรื่องสิ่งที่เพื่อนๆทำมา มีความเจ็บปวดผ่านมาเยอะ ตอนนี้มันจบแล้ว มันจบมันสิ้นแล้ว และ มันจะทำให้ เพื่อนๆนำไปสู่ การเป็นครูบาอาจารย์ได้สั่งสอน หรืออะไรไม่รู้แหละแต่ว่ามันจะมันจะเกี่ยวกับว่าเราเป็นเราทำมาเยอะเรามีความรู้เยอะเราสามารถนำไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ค่ะ อืม ภายในเจ็ดวันนี้ หนึ่งคือ การเดินทางสองงานสามความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง อันนี้คือขยายผลระยะยาวนะคะแต่ว่าภายในเจ็ดวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นการเดินทางค่ะ การเดินทางกำลังจะเกิดขึ้น การเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ รอดูนะคะว่าเจ็ดวันนี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า จะมีการเดินทางเพื่อ เอ่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือเปล่า อันนี้คือเหตุ เหตุที่จะเกิดที่ใกล้ที่สุดนะคะ แต่ว่าอีกอันนึงที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเป็นครูบาอาจารย์นั้นคือมันขยายผลต่อไประยะยาว รอดู อีกเจ็ดวันนี้จะได้เดินทางไหม เกี่ยวกับเรื่องงานด้วย รอดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ